โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของหนังไทยที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อย่างกล้าฝัน ปล้น จะเรียกว่ากล้าฝันได้ไหม เพราะว่าแบบกล้าฝันมันเป็นแบบ ชื่อต้นฉบับเขาอ่ะ ก็ หนังเรื่องนี้ก็คือ The Xtreme Riders ปล้นทะลุไมล์ ประเด็นคือ จะเปลี่ยนชื่อทำไม อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า กล้าฝัน ติดเห็นไหมติดกล้าฝันอีกแล้วเนี่ย เพราะว่ากล้าฝันเป็นชื่อต้นฉบับ ของหนังเรื่องนี้ครับ ปล้นทะลุไมล์ ก็ เป็นผลงานน่าจะเป็นผลงานที่แบบอยู่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของค่ายเนรมิตหนังฟิล์มเลยนะ ที่แบบยอมรับว่าแบบเราเห็นแบบคลิป ถ่ายสตันท์ของหนังเรื่องนี้ผมยอมรับว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นแบบเฮ้ยน่าดูนะแบบ ผิดคาด อยากดูเลยอะแต่ว่ายอมรับว่าแบบมัน จะเรียกว่าไงดีอะผมคาดหวังที่จะดูแล้วกัน ผมคาดหวังที่จะเปิดดูแล้วแบบเฮ้ยแฮปปี้ แต่ยอมรับว่าแบบมันรอนาน จำ จะเรียกว่าไงอะจำครั้งแรกที่แบบได้ยินโปรเจกต์นี้ครั้งแรกก็คือ มาจากแบบ ในช่อง YouTube อะอย่างที่ผมบอกไปแล้วอะ แล้วอีกอย่างที่ผม รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ มัน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้เล่าเบื้องหลังก่อนแล้วกันนะ อย่างที่ผมบอก หนังเรื่องนี้คือผมได้ข่าวมาก่อนไอ้แสงกระสือ2อะไรอ่ะร้อยขา ไลโออีกมั้ง น่าจะก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็หายไปเลย แล้วก็มาโผล่ใน Prime Video ครับ หลังดูจบรู้สึกยังไง อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง มันเป็นหนังแอคชั่นที่แบบสั้นมาก 1 ชั่วโมง 15 16 นาทีเนี่ยแหละ แล้วแบบ เอ้า ดูจบแล้วเหรอ แต่ยอมรับว่าแบบ เฮ้ย คือมันสั้นมากนะ แต่ว่ามันสั้นแล้วแบบ มันก็หาว บางช่วงมันก็หาวในเวลาเดียวกันอ่ะ โค้งนี้เอาพูดข้อเสียไปก่อนแล้วกัน ข้อเสียสำหรับหนังเรื่องนี้คือแบบ กลางเรื่อง มันสนุกแค่เปิดเรื่องกับท้ายเรื่องอ่ะ ไอ้กลางเรื่องแล้วแบบจุดที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะ มันแบบมันน่าเบื่อมาก แล้วแบบถ้าสมมติคุณได้ดูไลโอมา อันนี้ไม่สปอยนะ ถ้าสมมติคุณได้ดูไล ไม่สปอยเรื่องนี้นะ แต่แบบไลโอมันออกไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงไลโอนะ คือ ไลโออ่ะ จะเรียกว่าไงดีอ่ะ มันมีบางฉากแล้วกันที่ มันทำออกมาแล้วแบบ อีหยังวะดราม่าตัวละครถ้าสมมติใครจำกันได้ดราม่าตัวละคร ทำไมพระเอกไม่ชอบปู่ แบบ what แล้วพอแบบยอมรับว่าพอมาเรื่องนี้ดราม่ามันดีกว่านะครับแต่มันน่าเบื่อมากมันคุยอะไรก็ไม่รู้มันบทก็เหมือนละคร ดูแล้วแบบโอ้ยอมรับว่าแบบโอ้ แบบทรมานเหมือนกันนะแบบคือมันก็ทรมานแต่ว่าแบบเฮ้ยมันไปเรื่อยๆแล้วแบบมันไม่ได้ย่ำอยู่กับที่อะแต่แบบอย่างว่าครับ เอามาพูดถึงแบบข้อดีแล้วกันข้อดีหนีไม่พ้นเลยฉากแอคชั่น ฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทำออกมาได้แบบดี แบบดีดีเกินคาดอ่ะ ผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดีขนาดนี้อะนะแต่ว่าแบบ เล่าแอคชั่นแล้วออกมาได้แบบเฮ้ยมุมกล้องดีอ่ะมัน มีกลิ่นอายคล้ายๆแบบ Fast วงเล็บ Fast ยุคแบบ จะเรียกไงอ่ะ Fast ทุนต่ำแล้วกันFast ทุนต่ำอ่ะ แต่มันก็ถ่ายทำออกมาได้แบบเฮ้ยดีแล้วแบบ ทำออกมาได้แบบสนุก ดูเพลิน แต่รู้สึกว่า พอมันมีแค่เนี้ย มันทำออกมาได้ดีนะแต่ยอมรับและยอมรับว่าบางฉากแบบเฮ้ยมันใช้ CG ชัดเจนด้วยมันก็เลยทำให้ดูแบบแปลกๆไปบ้างครับ แล้วความยาวแล้ว อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้ดูเอามันครับมันมันจริงๆแต่แบบ มัน ยอมรับว่าแบบมันไม่ได้ perfect นะแต่ว่าก็เห็นความตั้งใจแหละครับแต่ว่า ช่วงกลางเรื่องนี้คือแบบผมหาวแบบบางฉากผมหาวเลยอ่ะ แล้วที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าพูดถึงเท่าไหร่อ่ะ ก็สรุป ว่า กล้าฝันโอ้เห็นไหมพูดผิดอีกแล้วปล้นทะลุไมล์ Extreme Rider The Extreme Rider ฉายแล้ววันนี้ทำ Prime Video ครับสรุปแล้วก็คือ มันเป็นหนังแอคชั่นที่แบบเฮ้ยดูเพลินๆแต่ว่าเปิดดูเปิดเรื่อง และท้ายเรื่องใช้ได้แต่ว่าไอ้ระหว่างนั้นคือแบบมันค่อนข้างน่าเบื่ออ่ะพูดตรงๆอ่ะThe Xtreme Riders ฉายแล้ววันนี้ทาง Prime Video ครับ อันนี้เป็นหนังจากเนรมิตหนังฟิล์มนะปีนี้เนรมิตหนังฟิล์ม หนังเยอะอยู่นะ วงเล็บหนังเยอะเฉพาะเดือน <laughs> พฤศจิกายนนะ แล้วสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ